สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันนะครับ ก็ตอนนี้หลายท่านก็คงจะได้ยินข่าวนะเกี่ยวกับการเสียชีวิตนะการจากไปของแบงค์เลสเตอร์ ซึ่งทำให้เราได้มองเห็นสังคมไทย อีกแง่มุมหนึ่ง ซึ่งไม่เคยเจอไม่เคยพบเห็นว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่นะครับ แล้วเราก็มองย้อนกลับมาใกล้ตัวเราก็คือลูกศิษย์ของเราแต่ละคนที่ขาดเรียนไม่ค่อยมาเรียนมาสายหรือไม่ตั้งใจเรียนชีวิตอนาคตเขาจะเป็นอย่างไร หลายคนคงเคยท้อนะครับ เอ๊ะทำวิธีนี้ก็ไม่ได้ทำนี้ก็ไม่ได้ผล วันนี้ก็เลยอยากจะทำ <coughs> อยากจะให้ เอ ไอ มาช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณครูทั้งหลายนะครับ ทุกท่านโดยเฉพาะตัวผมเองนะว่าปีใหม่เนี้ยเราจะสู้กับชีวิตนะหรือจะช่วยเหลือเด็กๆเหล่านั้นให้เขามีอนาคตที่ดีขึ้นได้อย่างไร เราลองมาดูกันนะครับ ก่อนอื่น <coughs> เราเข้าเว็บไซต์ Google เนาะคลิปที่แล้วเราสร้าง <laughs> ให้ เอ ไอ ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนให้ตั้งใจเรียนเนาะทีนี้เราลองมาสร้าง เอ ไอ ให้กับคุณครูทุกคน ดูสิครับว่า เอ ไอ จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจได้อย่างไรบ้าง เข้า ChatGPT นะครับ จี พี ที เสร็จแล้วก็คลิกที่ Introduce จี พี ที บางว่าหลายท่านก็คงสมัครไว้เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็คลิกที่ลงชื่อเข้าใช้แล้วเราก็ดำเนินการต่อด้วย Google คลิก Gmail ที่เราต้องการ แล้วก็กรอก Password ไปก็จะเป็นการทบทวนด้วยนะครับ ใครที่ดูคลิปที่แล้วหรือยังไม่ได้ดู เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างวิดีโอนี้นะครับ จะได้ทบถือว่าเป็นการทบทวนไปด้วยนะครับ ทักทายก่อนเนาะสวัสดีครับคุณครูเขารู้จักด้วยนะว่าผมเป็นคุณครูนะครับ มีอะไรให้ช่วยเหลือในวันนี้เดี๋ยวเราก็ผมก็ไปทำพร้อมไว้ละนะครับทำพร้อมไว้นะผมบอกผมเป็นครูสอนคอมพิวเตอร์นะครับ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยนักเรียนส่วนหนึ่งมักจะไม่ค่อยสนใจขาดเรียนบ้างมาสายบ้างหรือมาเรียนแล้วก็ไม่ค่อยสนใจในปีใหม่นี้ อยากให้ช่วยบอกแรงบันดาลใจให้ครูที่ จะพยายามสอนนักเรียนให้เก่งและเป็นคนดีตั้งใจเรียนนะให้มากขึ้น สักห้าหัวข้อพร้อมทั้งช่วยเขียนพร้อมเพื่อนำไปสร้างภาพประกอบการบรรยายด้วยอ่าผมก็ copy ไป นะคัดลอกนะครับ อืม เสร็จแล้วผมก็มาวางไว้ตรงนี้วางพร้อมไว้ แล้วก็กด enter หรือคลิกที่ตัวส่งตรงนี้นะครับ รอสักครู่ <coughs> การเรียนอันที่หนึ่งการเรียนรู้ไม่ใช่แค่เพื่อความรู้แต่เพื่ออนาคตที่ดีอ่า มีพร้อมให้เสร็จนะมีพร้อมมีคำบรรยายด้วยนะครับ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่เป็นบทเรียนสำคัญอ่าการเรียนรู้คือการผจญภัยที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความรับผิดชอบคือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จน่า นะครับครูคือเพื่อนร่วมทางในการเรียนรู้โอ้โหดีๆทั้งนั้นเลยเนาะ นี่นี่เราก็ copy ไป แล้วเราก็ไปวางไว้ใน Microsoft Word นะครับ Ctrl V อ่าตรงนี้เราจะเอาไปใช้มากน้อยขนาดจะไปใช้ทั้งห้าหัวข้อก็ได้ นะโดยทยอยทยอย ส่งเป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวสุดท้ายนี้ก็แล้วกันเนาะ ครูครูเพื่อนร่วมทางในการเรียนรู้ครูไม่ได้เป็นแค่ผู้สอนแต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่พร้อมช่วยเหลือ โอ้โหนะเอานี้ก็แล้วกันนะครับ เราก็จะไปสร้าง เดี๋ยว copy ก่อนเนาะ อันนี้พร้อมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเดี๋ยวเราออกจาก ChatGPT นะขอบคุณครับก่อน อืมขอบคุณมากครับ ปีใหม่นี้ด้วยพลังบวกและความสำเร็จครับคุณครูนะครับ เราก็ออกจาก ตัว ChatGPT นะครับ แล้วก็ออกจาก Google ด้วยเนาะ เช็คกับ Google เราออกจาก Google นะครับ ออกจากระบบละ ต่อไปเราก็จะไปเข้าตัว Meta นะครับ เอ ไอ นะโอเค Meta Meta เอ ไอ คราวที่แล้วถ้าใครเข้ามาดูนะครับก็สุดยอดมากนะสร้างภาพนิ่งก็ได้ สร้างภาพเคลื่อนไหวก็ได้ แล้วมาดูนี้นะครับคลิกเข้าสู่ระบบซ้ายมือนี้นะครับเข้าด้วยได้สองอย่างเนาะเข้าด้วย Instagram ด้วย <coughs> เข้าด้วย Facebook ก็ได้ผมคลิกเข้าด้วย Facebook เพราะว่าที่ ในเครื่องของผมนั้นก็คือ เปิด Facebook ไว้ อยู่แล้วนะครับหรือว่าไม่ต้องคลิกเข้าสู่ระบบอีก พอเข้ามาเสร็จเรียบร้อยเราก็มาคลิกที่สร้างรูปภาพ นะครับแล้วก็ วางพร้อมเดี๋ยวเราไปคัดลอกพร้อม นะ ตัวนี้นะครับคัดอีกลอกอีกครั้งก็ได้นะ อ่า ปึ๊บ แล้วก็ Ctrl V แล้วก็ส่งเซ็นนะครับ เดี๋ยวเขาก็สร้างภาพให้เรา ไม่นานนะครับ ใช้เวลาไม่นาน แล้วภาพทุกภาพก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ โอเค อ่า เป็นนี่ฮะ เดี๋ยวถ้าเราจะบอกว่าเอานิดนึง เราเราไปแก้ไขสมมติถ้าเราเป็นครูผู้ชายเนาะ เดี๋ยวเราบอก เรา copy ไปสักนิดนึง อ่า นะ เราทำตามไปด้วยกันเลยนะครับ ให้เกิดว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดอย่างนี้จะทำไง เราก็ไปเข้า Google Translate ก่อน เนาะ วางพร้อมของเราไป เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ ครูผู้ชายเนาะ ครูผู้ชาย สูงอายุ ใส่แว่นตา อืม จะใส่สูทใส่อะไรก็ได้นะ เดินจับมือกลุ่มนักเรียน อ่า กลุ่มหนึ่ง อ่าพาราล้อบอก โอเค นะครับ เราก็ copy ตัวนี้ไป อ่า เราก็ไปวางที่ Meta ตัวใหม่ก็ได้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ Ctrl V ไป แล้วก็เซ็นส่ง อ่า เพราะฉะนั้นพร้อมเราสามารถที่จะแก้ไขปรับปรุงได้เนาะ เพื่อให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่องของเรา นะครับ อ่า เห็นไหม อ่า เราได้แล้วเนาะ เอาตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่า ได้สองแบบ อ่า ผม copy รูปภาพเก็บไว้ ดาวน์โหลด เราก็เลือกดู ถ้าไม่ ไม่ ไม่ เราก็ อะไรอ่ะ เราก็สามารถที่จะให้เจนใหม่ก็ได้ แล้วเราบอกว่าให้สร้างภาพเคลื่อนไหว คลิกตรงนี้นะครับ ภาพที่ออกมาถ้าไม่ถูกใจเราเนาะ เราก็สั่งเจนใหม่ก็ได้ เพื่อให้ตรงกับของเรานะครับ น่า เห็นไหม เห็นไหมครับ สวยมาก เราเอานี้ไป เราอาจจะดาวน์โหลดไปหมดเลยก็ได้นะครับ เพื่อเอาไปใช้ โอเค นะครับ อันนี้ อันนี้อาจจะผิดหน่อยเนาะ เอามาตรงนี้หน่อย โอเค ได้สามรูป อันนี้จะผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เราเสร็จแค่นี้นะ บอกว่าถ้าใครยังไม่ถูกใจอะไรก็ลองไปเปลี่ยนพร้อมไปปรับปรุงพร้อมใหม่นะครับ พรุ่งนี้เราก็เอาก็ได้นะครับ เราก็ออกจากระบบเนาะ นะครับ เราออกจากระบบเราคลิกที่ชื่อเนาะ แล้วก็ออกจากระบบ อืม โอเค ได้นะ ได้นะ จำได้ไหมครับ คราวที่แล้ว เราก็ไปเข้า Google อีกทีเนาะ แล้วเราก็ไปหาบอทคำว่า Botnoi ใช่ไหมครับ Botnoi Voice อ่าปึ๊บ คลิก Botnoi Voice คลิปนี้อาจจะเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าเราถือเป็นการทบทวนข่าวที่แล้วด้วยนะครับ ใช้งานฟรี ด้วย Google แล้วก็ เลือก Gmail ที่เราต้องการ คลิกถัดไป แล้วก็รอสักครู่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็ปิดอันนี้ไปก่อนเนาะ เพิ่มประโยค เราก็ไปเอาพร้อมที่ให้ ChatGPT ไว้นะคำบรรยาย นะ อืม ก็ปิดไป แล้วก็ไปวาง อ่า แล้วเราก็ไปเลือกเสียง นี่ผมเลือกเสียงอารันเหมือนเดิมก็แล้วกันนะครับ ใช้เสียงนี้ โอเค เราให้หน่วงตรงช่วงเว้นวรรคก็ได้นะครับ ให้นานนิดนึง อ่า เราปรับลดได้นะ เวลา เราลองสร้างดูนะครับ พอสร้างเสร็จแล้วเราก็เพลย์ดู
ครูไม่ได้เป็นแค่ผู้สอน แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่พร้อมช่วยเหลือ และสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนเดินไปถึงเป้าหมาย ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน เราจะก้าวไปด้วยกัน
โอเคใช่ไหม เราบอกว่าโอเคแล้วเราก็ดาวน์โหลดนะครับ ตกลง ตกลงอีกทีหนึ่งอ่า เราลองไปเพิ่มประโยค ลอง ลองดูนะ เราวางเหมือนเดิมเนี่ยนะครับ อ่า แต่ตรงนี้เราอาจจะไปเลือก ลองเลือกดูเนาะ เราเลือกเป็นสไตล์ นะ สไตล์อบอุ่น สมมตินะ สไตล์อบอุ่น หรือน่าเชื่อถือ เราบอกอบอุ่น นะ ก็จะมีคนนี้ออกมา เราก็ลองเลือกดูนะครับ อ่า เอา ลองเสียงคนนี้ดูนะครับ สร้างก่อน อ่า แล้วก็เพลย์ดู แล้วเดี๋ยวเราเลือกเอาได้
ครูไม่ได้เป็นแค่ผู้สอน แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่พร้อมช่วยเหลือและสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนเดินไปถึงเป้าหมาย
เออ
ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน เราจะก้าวไปด้วยกัน
อ่า ดูเสียงมัน เสียงดู นุ่มนวลกว่าเนาะ เราก็เอาอันนี้นะครับ เราเอาอันนี้ เดี๋ยวตกลง แล้วเราเลือกได้เนาะ แล้วเขาก็ point ก็หักไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณ Botnoi Voice ที่สร้างสิ่งดีๆให้กับการศึกษาของเรา คลิกที่สามขีดนะครับ แล้วก็คลิกออกจากระบบ อืม อ่า เราลองไปเข้า Google อีกทีสิ ว่าเราออกจากระบบไปยัง อ่า เดี๋ยวมันออกระบบให้หมดนะ เคยบอกแล้วนะเหตุผลที่ชอบออกจากระบบของ Google เพราะว่าเผื่อที่เราจะค้างไว้เนาะ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ไปที่ Canva นะครับ คลิกเข้าสู่ระบบ แล้วก็เลือก Gmail ของเรา นะครับ คลิกที่ Gmail อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปพิมพ์ password คลิกถัดไป อันนี้นอกจากเป็นการช่วยสร้างแรงบันดาลใจแล้ว เรายังช่วยฝึก นะทักษะในการใช้สื่อโซเชียล นะหรือการสร้างผลงานดีๆออกมานะครับ เราไปคลิกที่ Presentation คราวที่แล้วนะครับที่ทำไว้ เอ ไอ สร้างแรงบันดาลใจให้กับให้ในการเรียน อันนี้จะเป็นการสร้าง สร้างแรงบันดาลใจให้ครูนะครับ คลิก Presentation ทบทวนไปด้วยเนาะใครที่ทำคราวที่แล้วไว้ เราก็จะไปอัปโหลด คลิกที่อัปโหลด อัปโหลดไฟล์ ไปเลือกนะครับ ไปเลือก ไฟล์ที่เราทำไว้นะครับ เนี่ยเราดาวน์โหลดไว้ตัวนี้นะครับ สังเกตไฟล์จะเป็น เอ็ม พี โฟร์ เนาะ เราเลือกตัวนี้ เราเลือกสักสองอันเนาะ นะครับ เราเลือกสักสองอัน อีกอันก็เป็นอันนี้นี้ นะครับ อย่างละสี่วิสี่วิ แล้วอีกอันเราก็ไปอัปโหลดเสียง เสียงที่เราทำจาก Botnoi ไว้นะครับ อันเราเลือกอันหลังเนาะ ที่เป็นเสียง เรา play ดูก็ได้ใช่หรือเปล่า นะครับเรา play ดูได้ ปึ๊บ
ครูไม่ได้เป็นแค่ผู้สอน แต่เป็นเพื่อนร่วมทาง
โอเคถูกต้องอ่าเราก็กลับมาที่ อัปโหลดตัวนี้เนาะไอ้วิดีโอนะครับ เราก็ไปเลือกนะครับ ไปเลือกมาอ่าปล่อยมันก็จะขึ้นเต็มหน้าจอ คลิกบวกนะครับแล้วก็ไปที่ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อ่า ครับมีสองวิธีเนาะเราจะขยายก็ได้อย่างใครดูคลิปที่แล้วก็จะบอกวิธีการลากวิดีโอมาใส่ทำไงนะครับต่อไปเราก็ไป เสียงใช่ไหมเอาเสียงมาแล้วก็วางลง สังเกตเสียงนะครับอ่าถ้าเราดูว่าถ้ามันเกิดมีต่อเนี่ยเราก็อาจจะอะไรอะ คลิกแล้วก็ทำซ้ำเนาะ ทำซ้ำก็ได้เพื่อให้มันพอดีกับรูป นะครับเออแบบประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวเราลองเพลย์ดูนะครับ คลิกที่ระยะเวลาเนาะ อ่าถ้าไม่ขึ้นตัวตัวเพลย์ให้เราเราก็คลิกคำว่าระยะเวลา อ่าเราเพลย์ดู
ครูไม่ได้เป็นแค่ผู้สอน แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่พร้อมช่วยเหลือ และสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนเดินไปถึงเป้าหมาย ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน เราจะก้าวไปด้วยกัน
อ่าโอเคเนาะ ทีนี้ตอนนี้เราอาจจะสร้าง เอาตัวอักษรมาใส่อันแรกอันหน้าก่อนเนาะ เราก็คลิกข้อความนะครับ คลิกเพิ่มหัวเรื่อง เราก็ไปก๊อปหัวข้อมาเนาะเนี่ยครูคือเพื่อนร่วมทางในการเรียนรู้ อ่า แล้วเราก็มา Ctrl V ไป อ่า ใส่เปลี่ยนสีเนาะ เปลี่ยนสีฟอนต์เป็นสีขาว อ่า ให้ชัดขึ้น นะครับ อาจจะใส่เอฟเฟกต์ เส้นขอบตัวอักษรสักหน่อยหนึ่ง นะครับ เส้นขอบตัวอักษรให้ให้ชัดขึ้นนะครับ โอเค จะเลือกเส้นให้หนาขึ้นอีกหน่อยก็ได้แล้วแต่เรา พอได้นะ พอได้นะ โอเค เราลองเพลย์อีกครั้งนึงก็ได้นะครับ
ครูไม่ได้เป็นแค่ผู้สอน แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่พร้อมช่วยเหลือ และสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนเดินไปถึงเป้าหมาย ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน เราจะก้าวไปด้วยกัน
ทีนี้ตัวอักษรน่ะ ถ้าเราอยากให้มีทุกอันนะ เราก็คลิกนะครับ นะ คลิกคัดลอกนะ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้อีกเนาะ นะครับ อืม วางเนาะ คลิกวาง อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ปึ๊บ เพลย์ดู
ครูไม่ได้เป็นแค่ผู้สอน แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่พร้อมช่วยเหลือ และสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนเดินไปถึงเป้าหมาย ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน เราจะก้าวไปด้วยกัน
อ่า นะครับ ก็เราก็คลิกแชร์ใช่ไหม แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเป็นวิดีโอ คลิกที่ดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่ง อ่า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็ดาวน์โหลด นะ สมมติว่าเราใช้ ChatGPT ในการสร้างเนื้อหาข้อความหรือพร้อมใช้ MetaAI ในการสร้างรูปและภาพเคลื่อนไหว แล้วใส่ Botnoi เป็นเสียงบรรยาย พร้อมทั้งมาตัดต่อใน Canva เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับ ผลงานของเราอยู่ที่ดาวน์โหลดตัวนี้ ลองเพลย์ดูนะครับ
ครูไม่ได้เป็นแค่ผู้สอน แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่พร้อมช่วยเหลือ และสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนเดินไปถึงเป้าหมาย ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน เราจะก้าวไปด้วยกัน
โอเค ก็จบเนาะ ก็ หวังว่าคงจะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณครูเนาะ นะครับ เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณครูทุกท่าน ในการที่จะช่วยให้ลูกศิษย์ของเราเป็นคนดี นะ เป็นคนเก่ง นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ โอเคนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันนะครับ สวัสดีครับ